ตอนนี้อาจารย์ศาสตราจารย์ดรสันติภัยหลบลี้นะครับท่านอาจารย์ภาควิชาธรณีวิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านพร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สันติค่ะ
สวัสดีครับคุณภูเบศครับสวัสดีครับคุณจุฬารัตน์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ทีนี้เนี่ย โอ้โห วันนี้เนี่ยหลายคนก็ติดตามนะ ห้า กรกฎาคมนะคะ แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นสรุปมันจะเกิดเหมือนใน เอ่อ การ์ตูนมังงะที่เขาแชร์แชร์กันไป แล้วถึงขนาดแบบว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยหรือเปล่านะคะ ต้องถามอาจารย์แบบนี้ แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นที่เกิดขึ้นเป็นพันๆครั้งแบบนี้ค่ะ ถือว่าน่ากลัวหรือน่าวิตกหรือว่ามีความผิดปกติอะไรอย่างไรหรือเปล่าคะ
คือถ้าแปลความทางธรณีวิทยาครับการเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาดเล็กหรือขนาดปานกลางเป็นพันๆครั้งนี้นะครับน่าจะอนุมานในเบื้องต้นได้ว่าน่าจะเป็นผลจากการแมกมาค่อยๆแทรกดันภูเขาไฟอันนี้คือสาเหตุที่พยายามจะแปลความให้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นอย่างกรณีของภูเขาไฟเซนต์เฮเลนนะครับที่อเมริกาเนี่ยก่อนปะทุนะครับผมจำไม่ได้ว่าปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสามมั้งก่อนปะทุประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กถึงขนาดปานกลางนี่แหละนะครับ สามพัน กว่าครั้งครับ
ค่ะ
ใช่อันเนี้ยเลยเป็นเหตุผลว่าจากอดีตที่ผ่านมาประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคาดว่ากรณีเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องของแมกมาพยายามแทรกดันหรือว่าภูเขาไฟกำลังจะปะทุในบริเวณนั้นนะครับซึ่งขออนุญาตอีกนิดนึงนะครับ
ครับ
ค่ะ
อีกอีกเหตุผลหนึ่งที่น่าจะเป็นไปได้แต่ก็น่าจะเป็นไปได้ต่ำก็คือเป็นรอยเลื่อนหรือรอยแตกนะครับซึ่งต่อให้เป็นรอยเลื่อนหรือรอยแตกก็เป็นรอยแตกภายในแผ่นเปลือกโลกหรือว่ารอยร้าวภายในแผ่นเปลือกโลกอันเนื่องมาจากตัวแผ่นเปลือกโลกชนกันคล้ายๆกับขนมโกแตกอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ผมการจะชี้ว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งซึ่งถ้าเป็นเหตุผลนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับกรณีของรอยเลื่อนมันไก่นะครับ
ครับ
ครับผม
และอย่างที่เป็นกรณีที่อาจารย์พูดถึงอันแรกเนี่ย
ครับ
คือแมกมามันค่อยๆดันภูเขาไฟเนี่ยความเสี่ยงในญี่ปุ่นเนี่ยครับอาจารย์มันมีมีความเสี่ยงที่มีภูเขาไฟลูกไหนที่มันจะมีความเคลื่อนไหวขนาดนี้ไหมฮะ
อืม
โอ้จริงๆแล้วญี่ปุ่นเกิดขึ้นเป็นประเทศขึ้นมาได้ก็เพราะภูเขาไฟนี่แหละครับเพราะฉะนั้น
ฮะ
ค่ะ
คือตลอดแนวญี่ปุ่นอ่ะคือเขาไม่ใช่บกตั้งแต่แรกนะครับเขาเป็นถ้าในแง่ของธรณีวิทยาเนี่ยเขาเป็นแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรหรือว่าเป็นส่วนของมหาสมุทรมาก่อนผลจากการชนกันของแผ่นเปลือกโลกเดิมแล้วก็แผ่นแปซิฟิกที่มุดลงไปทำให้เขาโก่งขึ้นมาแล้วก็มีภูเขาไฟ
ฮะ
อืม
ผมจะชี้ว่า เอ่อไม่ใช่เฉพาะตรงนี้หรอกครับ บนแผ่นดินญี่ปุ่นก็มีภูเขาไฟที่มีพลังและพร้อมปะทุเสมอ
ค่ะ
ครับ
จากที่เขาเนี่ยความดุก็ไม่ได้ว่าจะดุมากกว่าฟูจิหรือว่าอะไรเลย แต่ในกรณีของการปะทุขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะสลับสลับขึ้นมาตามวงรอบของเขาครับ
อืมอย่างตามข่าวอะค่ะอาจารย์
อืม
อย่างภูเขาไฟชินโมเอะดาเกะที่กำลังปะทุขึ้น แล้วก็เรียกได้ว่ามีโอกาสปะทุรุนแรงขึ้นด้วยอะค่ะ อันนี้เนี่ยท่านในแง่มุมของระบบธรณีวิทยามีโอกาสจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน แล้วจะเกิดผลกระทบอะไรที่เป็นวงกว้างไหมคะ
อ่าเป็นไปได้ครับอ่าเป็นไปได้แล้วก็ผลกระทบ อาจจะเป็นวงกว้างแต่ไม่ใช่วงกว้างระดับแบบว่า พื้นที่กว้างอาจจะเป็นวงกว้างในท้องถิ่นอะไรประมาณเนี้ยผมพยายามจะยกตัวอย่าง
อืม
ความกว้างของพื้นที่ก็คือระดับจังหวัดหรือว่าอะไรประมาณนี้ไม่ใช่แบบว่าข้ามมหาสมุทรอะไรประมาณนี้ต้องบอกว่า เอ่อเขาเป็นไปได้ที่จะปะทุรุนแรงไหมเป็นไปได้แต่ไม่ได้หมายความว่ารุนแรงกว่าภูเขาไฟลูกอื่นๆครับผม
อื ม
จริงๆต้องต้องยอมรับต้นทุนก่อนว่าต้นทุนของญี่ปุ่นนั้นค่อนข้างสูงความหมายคือเขาอยู่ในขอบของแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกซึ่งเป็นแผ่นเปลือกโลกที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
ค่ะ
และเคลื่อนที่เร็วที่สุดในโลกแล้วกำลังวิ่งชนญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งขอบเนี้ยเรารู้จักกันอยู่แล้ว ขอบวงแหวนไฟไงครับ
ครับ
อืม
ต้นทุนเขาสูงขนาดเนี้ยการเกิดแบบเนี้ยในมุมของมุมแบบ ธรรมชาติเนี่ย คือเขาเป็นไปตามยี่ห้อของเขาอยู่แล้วครับผม
อืม
อืม ค่ะ
อ่า
อ่า หลายคนอ่าเชิญค่ะ
ทีนี้ฮะอาจารย์ความถี่แบบนี้เนี่ยก็คือมันมันน่ากังวลไหมครับว่ามันจะเกิดขึ้นต่อเนื่องแบบไม่หยุดเนี่ยคือมันเกิดอย่างเงี้ยมาพันพันกว่าครั้งแล้วเนี่ยมันจะขึ้นไปถึงสองพันได้ไหมฮะอาจารย์
ใช่ ถือถือว่าเป็นเรื่องปกติของญี่ปุ่นไหม หรือว่าผิด
ฮะ
ใช่อ่าโอเคคือ
ปกติ
สำหรับผมนะครับสำหรับมุมมองธรณีวิทยาเนี่ยคือ
ค่ะ
ญี่ปุ่นไม่ได้เหยียบคันเร่ง
ฮะ
ลักษณะคือพฤติกรรมปกติที่ญี่ปุ่นเขาสามารถเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ ทำได้มาทั้งในอดีตแล้วต่อไปในอนาคตก็จะเกิดขึ้นได้ตอบคำถามว่าต่อไปเนี่ยจะเกิดแผ่นดินไหวได้เป็นพันหรือสองพันไหม
อืม
ค่ะ
อ่ะอ่ะผมจะตอบโดยยึดว่าเซนต์เฮเลนตอนปีสองห้าสองสามเกิดได้ถึงสามพันก่อนปะทุ
โอ้
ผมก็ว่าเขาได้อยู่แล้วแหละครับ
โอ้โห
ใช่แล้วจริงๆอ่ะเขาเป็นภูเขาไฟที่ปะทุสไตล์เดียวกันเลยคือสไตล์ให้เท่ามันจะเป็นภูเขาไฟที่คนละแบบกับลาวาไหลหลากในฮาวายหรือว่าลาวาไหลหลากที่ไอซ์แลนด์เขาจะไม่ค่อยเกิดแผ่นดินไหวและเวลาเขาจะ ลาวาเขาจะออกมาเนี่ยเขาจะแบบเหมือนเอ่อล้นเหมือนน้ำล้นท่อเนี่ยครับซึ่ง
อืม
แตกต่างจากภูเขาไฟชุดนี้ถ้าเป็นภูเขาไฟนะครับ
อืม ครับ
หรือว่าแตกต่างจากเซนต์เฮเลนหรือว่าแตกต่างจากฟูจิที่ เขาจะระเบิดแรงแบบให้เท่าไม่มีลาวาสักหยดครับผม
อื ทีนี้หลายคนก็กังวลนะอาจารย์เหมือนตอนนี้เนี่ยก็กำลังคือมันไปมันดันไปเชื่อมโยงกับกับการ์ตูนเรื่องของมังงะเรื่องของเอ่อคนเขียนนะคะแล้วก็หลายๆเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆทีนี้เนี่ยคนก็เริ่มพูดถึงเรื่องของอภิมหาแผ่นดินไหวความเป็นไปได้ในการที่จะเกิดหรือความกังวลที่จะเกิดนะคะมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนยังไงอาจารย์
ครับ ครับ เอ่อต้องบอกว่า เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดเป็นพันๆนะตอนนี้ที่เราได้มาคุยกันในตอนนี้ครับ
ค่ะ
คนละส่วนกับ สิ่งที่เราเรียกว่าแอ่งตะกอนนันไกหรือว่าล่องลึกนันไกนะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งผมก็จะบอกว่าทำไมผมถึงจากแผ่นดินไหวเป็นพันๆแล้ว
อืม
ลามมาตรงที่นันไกผมจะบอกว่าในกรณีของญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นเขารู้มานานแล้วครับ อย่างต่ำๆผมเท่าที่ผมทราบเนี่ยรู้มาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด สองพันแปด แล้วว่า
อืม
นันไกมีอยู่จริงและนันไกทำได้จริงนะครับมีการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่เป็นการประเมินหรือว่าเออไม่ใช่เป็นการคาดการณ์หรือว่าอะไรเลยเป็นการวิเคราะห์ในในเชิงสถิติพบว่าบริเวณพื้นที่แอ่งตะกอนนันไกเนี่ยซึ่งก็คือบริเวณชายฝั่งตะวันออกของแปซิฟิกตั้งแต่ใต้โตเกียวลงมาครับผมชิซูโอกาโอซาก้าอะไรเงี้ยฝั่งตะวันออกของแปซิฟิกเนี่ย มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่จะเกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ด แปด หรือ เก้า
อืม
ภายในช่วง สามสิบ ปีนี้อันนี้คือข้อความหรือว่าเมสเสจทางวิทยาศาสตร์ที่ส่งมา
ซึ่งมันก็ตรงกับช่วงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
จะตรงโดยบังเอิญหรือว่าอะไรก็ช่างแต่ว่าเนี่ยวิทยาศาสตร์มีแบบนี้จริงๆนะครับแต่ว่า
อืม
ผมก็อยากจะสื่อว่าอย่างที่การ์ตูนที่เป็นข่าวออกมาเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าแล้วเขาจะเกิดวันที่ห้าไหมจริงๆอ่ะนันไกมีโอกาสเกิดนับตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ได้เมื่อวันก่อนก็ได้
ครับ
จนถึงไปอีกสามสิบปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นถ้าคำตอบผมคือวันนี้ก็เกิดได้ครับ
อืม
อืม
แล้วก็มีศักดิ์ศรีความเป็นไปได้ที่จะเกิดได้เหมือนพรุ่งนี้เหมือนเมื่อลืนเหมือนเมื่อเรื่องหรืออาจจะเป็นอาทิตย์หน้าหรืออาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้แต่ที่แน่ๆเขามีโอกาสเกิดแล้วก็
อืม
งานนี้ไม่มี reset ครับเพราะจริงๆโลกสะสมพลังงานแล้วเขาสุดท้ายเขาจะทุบกระปุกออมสินครับ
อืมซึ่งอย่างที่ที่มีการคาดการณ์กันไว้คือเราอะสามารถที่จะสังเกตเรื่องของพฤติกรรมเขาได้แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะพยากรณ์ล่วงหน้าได้ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้เนาะอาจารย์ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ใช่ครับถูกเลยครับคือในแง่ของวิทยาศาสตร์อ่าในแง่ของการประเมินแผ่นดินไหวเนี่ยเราสามารถบอกได้นะพยากรณ์ได้แต่คำพยากรณ์นั้นเป็นการบอก
อาๆ อืม
โอกาสความเป็นไปได้แต่บอกวัน
ครับ
อืม
เวลาการเกิดไม่ได้เอาง่ายๆเลยผมฝากประชาชนเลยถ้ามีข่าวข่าวไม่ว่าจะทางโซเชียลหรือว่าข่าวไหนก็ตามเนี่ยถ้าบอกวันเวลาในการเกิดอะถูกผิดผมไม่รู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความบังเอิญและเป็นเรื่องของอนาคตแต่
ค่ะ อืม
ข้อความที่บอกวันเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีล้วนเป็นเท็จทั้งสิ้นครับ
ครับ
อื ค่ะอ่ะ
ฮะ
อาจารย์ทีนี้เนี่ยความกังวลนะคะ มี มี มีหลายเรื่องเดี๋ยวเก๋จะค่อยๆทยอยถามอาจารย์ อย่างความกังวลเรื่องของการเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ใต้ทะเล
ครับผม
อันนี้คนก็ถามเข้ามาเยอะมันถึงขนาดโอกาสจะเกิดสึนามิอะไรแบบนี้ค่ะ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานี้
อ๋อ อันนี้ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
ฮะ
จริงๆคือถ้าเป็นแผ่นดินไหวใต้ทะเลที่ญี่ปุ่นก็แทบจะผมพูดให้เห็นภาพเนาะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แหละที่จะทำให้เกิดสึนามิ
อืม อืม ค่ะ
ทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะถ้าเกิดแผ่นดินไหวขนาดเจ็ดขึ้นไปนะครับเจ็ดขึ้นไปในทะเลที่ญี่ปุ่นมีโอกาสแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้เกิดสึนามิเพราะเจ็ดเนี่ยจะทำให้พื้นผิวเขาปริแตกแน่ๆใต้ทะเล
อืม
และบริเวณตรงนั้นน่ะเขามีนิสัยที่สร้างสึนามิเป็นทุนอยู่แล้ว
อืม
ใช่ดังนั้นเจ็ดอ่ะแทบไม่ต้องคิดมากเลยไม่ต้องดีดลูกคิดอะไรเลยวิ่ง
วิ่ง
อืม <laughs> เออ
<chuckles>
อันนี้เราคุยกันในแง่ของมุมของวิทยาศาสตร์นะ อ่ะนั่นเป็นในส่วนของญี่ปุ่น
ฮะ
ทีนี้ขยับมาอาจารย์ก็มีการตั้งคำถามอีก แผ่นดินไหว ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นอย่างเดียว อย่างนิโคบาร์ที่อินเดีย เกิดเป็นร้อยๆครั้งในรอบสัปดาห์
ครับ
ขยับเข้ามาตรงนี้เนี่ย
ฮะ
อ่ะ ถามว่าตรงนี้จะต้องกังวลไหม
ครับ
แล้วจะมีผลกระทบทางตรงหรือทางอ้อมกับไทยหรือเปล่าสำหรับในส่วนนี้
เออ
แล้วก็มีสุมาตราอีกอินโดนีเซียอย่างเงี้ยอาจารย์
เอาเมื่อ ใช่ ก็คือตั้งแต่เมื่อเช้าก็ยังมีอยู่นะอาจารย์
อ้าว
เออ
จริงๆอ่ะด้วยความที่พื้นที่อยู่ในอ่ะ keyword คือทะเลอันดามันนะด้วยความที่พื้นที่มันก็อยู่ในทะเลอันดามันแต่ว่ามันมีตัวละครสองสามตัวมารุมมาตุ้มอยู่ในนี้ครับพี่ผมเลยบอกว่าใช่จริงๆเรารู้จักปี
อืมค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำเกิดแผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดหนึ่ง แล้วทำให้เกิดสึนามิตัวละครนั้นเราเรียกว่าเขตมุดตัวสุมาตราอันดามันโอเคไหมครับ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ซึ่งบริเวณเนี้ยเขาก็จะเหมือนมีศักดิ์ศรีเท่ากับไม่ได้ดุเหมือนนันไกนะครับแต่ศักดิ์ศรีเขาคือเขตมุดตัวเหมือนนันไกนั่นแหละ
อืม
เขาคือขอบแผ่นเปลือกโลกจริงๆแต่ขยับเข้ามาทางฝั่งตะวันออกนิดนึงอ่ะไม่ไกลมากนะแค่ข้ามเกาะมานิดเดียวเองอ่ะข้ามเกาะนิโคบามาตรงนั้นเขาก็จะมีรอยแตกอยู่เหมือนกันซึ่งมันเป็นรอยแตกถือว่าเป็นรอยแตกภายในแผ่นเปลือกโลกซึ่ง
ครับ
อืม
ถ้าเป็นฟุตบอลก็คนละลีกกับไอ้ข้างนอก
อืมค่ะ
<chuckles> เห็นภาพ <chuckles>
ใช่ครับคนละลีกกันแล้วแล้วก็ถามว่าบริเวณตรงนั้นที่เกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กถึงขนาดปานกลางเนี่ยอ่าหลักสิบหลักร้อยเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถามว่ามีโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ไหมลักษณะการเกิดแผ่นดินไหวแบบนี้ที่เขาเรียกว่า earthquake swarm หรือว่ากระจุกแผ่นดินไหวเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ตัวบ่งชี้ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ตามมาในอนาคตเคลียร์ไหมครับ
ฮะ
อืม อืม
ผมไม่ได้บอกว่าจะเกิดหรือไม่เกิดแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เหตุเพราะตัวนี้เป็นลางบอกเหตุแน่นอนโอเคไหมครับ
ครับ
อืมอืม
แล้วแล้วในครับอาจารย์เชิญครับ
ซึ่ง ซึ่ง ผมสมมติเฉยๆว่าและต่อให้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ในบริเวณนี้ ก็จะไม่ทำให้เกิดสึนามิเพราะอะไรเพราะตรงเนี้ยเป็นรอยแตกภายในแผ่นเปลือกโลกไม่ใช่เขตมุดตัวเป็นรอยแตกที่เลื่อนในแนวราบและไม่ยกมวลน้ำต่อให้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ๆอันเนี้ยตัวละครที่สองแล้วใช่ไหมครับ
อืมครับ ครับ
ค่ะ
ใช่ตัวละครที่สามเนี่ยซึ่งผมขออนุญาตแค่แนะนำและผมขอยืนยันว่าผมไม่ได้บอกว่าเขาจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือเขาจะทำตอนไหนผมไม่ได้บอกเพราะวิทยาศาสตร์บอกไม่ได้แต่ผมขออนุญาตแนะนำ ว่าจริงๆแล้วทางตอนใต้ของกระจุกแผ่นดินไหวเนี่ยมันมีแนวหมู่เกาะอ่ามันมีแนวภูเขาไฟใต้น้ำอยู่ ใช่เป็นตัวละครที่สามนะครับ
อืม
ซึ่งตัวละครเนี้ยมีโอกาสนะครับเนื่องจากเขามีแล้วนะครับเขามีโอกาสที่จะปะทุได้ นะครับแต่
อืม
อาจจะปะทุตอนไหนบอกไม่ได้นะครับเจตนาบอกของผมเนี่ยบอกเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยรับทราบว่าเราไม่ได้มีเสือแค่ตัวเดียวที่จะทำร้ายเรา
ฮะ อืมครับ
เรามีเสือมากกว่าสองตัวอ่ามากกว่าอีกตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาแล้วซึ่ง
อัน ครับ
เราก็ต้องพยายามหาวิธีป้องกันและป้องปรามไอ้ตัวนี้
ฮะ
แนวภูเขาไฟเนี่ยมันก็จะต่อยาวไปตาม ขึ้นบกไปบนเกาะสุมาตราเลยครับเป็นแนวเดียวกันนะครับ
อืม
อันนี้เป็นตัวละครที่สาม โดยสรุปนะครับตอบคำถามว่า แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบริเวณทางฝั่งตะวันออกของนิโคบาร์เนี่ย
ค่ะ
เป็นสัญญาณเตือนอะไรไหมไม่ได้เป็นสัญญาณเตือนอะไรในแง่ของโดยเฉพาะสึนามิไม่ใช่สัญญาณเตือนสึนามิเลยครับ
อา อา
แต่แต่ก็ทำให้เราได้รับทราบว่าในพื้นที่เนี้ย ไม่ใช่มีแค่เขตมุดตัวสุมาตราอันดามันที่จะทำให้เกิดสึนามิได้ครับผม
แต่ไม่ไม่ใช่ปัจจัยจากภูเขาไฟหรือว่าแมกมาเหมือนที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับอาจารย์ตรงนี้
อืม
อ่าจริงๆอ่าครับผมเป็นคำถามที่ดีครับคือจริงๆแล้วพอเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กถึงปานกลางแบบนี้หลายๆครั้งเนี่ยก็ สามารถแปลความได้ว่าข้างใต้แมกมากำลังเคลื่อนที่อยู่นะครับกำลังขึ้นมาข้างบนใช่ซึ่ง
อ๋อ
ไม่ได้บอกว่าเหตุการณ์นี้แต่หมายความว่าในในหลายกรณีมันก็สื่อถึงว่าภูเขาไฟจะปะทุแต่ อันเนี้ยก็ไม่ได้มีสัญญาณว่าจะปะทุนะครับข้อที่หนึ่งและก็สอง
อืม
จริงๆต้องขออนุญาตอธิบายในรายละเอียดเพราะว่ามันค่อนข้างเซนซิทีฟแม้กระทั่งภูเขาไฟในโซนนั้นเอง ก็มีสองสองชนิดสองสปีชีส์นึกออกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ชนิดแรกคือเป็นชนิดอ่ะผมพูดง่ายๆเลยอ่องอ่อยอ่องอ่อยอ่ะเป็นลาวาไหลหลากใต้มหาสมุทรอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
ไม่ทำให้เกิดสึนามิอยู่แล้ว
อา
ครับ
ได้เป็นลาวาไหลใต้มหาสมุทรกับอีกสปีชีส์หนึ่งหรือว่าอีกชนิดหนึ่งอ่ะซึ่งเขาอยู่ทางตอนใต้เนี่ยอันเนี้ยเขาเป็นสไตล์ปะทุแล้วให้เท่านะครับปะทุรุนแรงแล้วให้เท่า
อืม
อันเนี้ยก็ต้องมาดูกันว่าตรงเนี้ยในกรณีเนี้ยเขาเกิดบริเวณไหนซึ่งในเบื้องต้นก็ประเมินว่าเขาเกิดน่าจะเกิดแบบลาวาไหลหลากถ้าเขาจะเกิด
อืม
ผมไม่ได้ดำลงไปดูแต่แผ่นดินไหวเกิดขึ้นครับผม
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ๆ อา อาจารย์ ทีนี้ขอความรู้อีกนิดหนึ่ง ถ้าในแง่ของธรณีวิทยา ถ้าเป็นแผ่นเปลือกโลกที่ครอบคลุมประเทศไทย แล้วอาจจะส่งผลให้เกิดแรงกระเพื่อมกับไทยอะ มันจะเป็นส่วนไหนยังไงเหรอ ที่เราอาจจะต้องเฝ้าระวังอะค่ะ
หมายถึงแรงสั่นอาหมายถึง เรื่องแผ่นดินไหวใช่ไหมครับ
อา ใช่ค่ะ
จริงๆแผ่นดินไหวอ่ะในช่วงชีวิตเราก็ถือว่าได้เจอเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วนะครับ
ครับ
อ่าเบอร์หนึ่งก็คือเขตมุดตัวสุมาตราอันดามันนี่แหละครับ
อืม
ส่วนเบอร์สองก็คือ เจ็ดจุดเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาจากรอยเลื่อนสกายสกายถือว่าเป็นรอยเลื่อนเป็นแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวเบอร์สองที่จะทำให้เราได้รับผลกระทบจากแรงสั่นสะเทือนนะครับ
อืม
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นรอยเลื่อนภายในแผ่นดินซึ่งก็คือพวกรอยเลื่อนทางเจดีย์สามองค์รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์รอยเลื่อนเมยอุทัยธานีแม่จันทร์พวกเนี้ยนะครับอันนี้ก็สามารถสร้างให้เกิดแผ่นดินไหวได้แต่จริงๆอ่ะผมอยากจะชี้ประเด็นว่าประชาชนอ่ะไม่จำเป็นต้องเฝ้าระวังหรอกครับเพราะ
อืม
พอเวลาประชาชนรับทราบแล้วประชาชนอ่ะส่วนใหญ่มักจะเทไปในเรื่องวิตกกังวล
ฮะ
อืม จริงค่ะอืม
ใช่ วิตกกังวลโดยที่ความวิตกกังวลนั้นไม่ได้ช่วยให้รอยเลื่อนดุน้อยลงเลย
มันก็ไม่หยุดเนาะอาจารย์
อืม อืม
ใช่เขาเป็นตามวิถีธรรมชาติแต่จริงๆแล้วหน้าที่เนี้ยว่ารอยเลื่อนไหนต้องเฝ้าระวังจริงๆอ่ะต้องเฝ้าระวังทุกรอยเลื่อนแต่เป็นหน้าที่ของนักวิชาการที่จะต้องเอาข้อมูลพวกเนี้ยมาใส่ในแบบจำลองแล้ววิเคราะห์แรงสั่นสะเทือนทุกพื้นที่แล้วเอาค่าแรงสั่นสะเทือนนั้นไปกำกับดูแลการก่อสร้างในแต่ละพื้นที่ให้มีประสิทธิผล
ครับ
อื
อืม
ม
บทบาทเป็นแบบนี้ส่วนประชาชนอ่ะผมอยากให้ช่วยกันทำมาหากินครับมีความสุขกับชีวิตไปเหมือนเดิมครับผม
อื ม ๆนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วคือมันจะสั่นแบบว่าระดับสี่ระดับห้าบ่อยๆทีๆเท่าไหร่ก็คือเราไม่สามารถที่ไปควบคุมมันได้เนาะอาจารย์
ใช่ๆ
ใช่เราควบคุมไม่ได้แล้วก็จริงๆถ้าเราปฏิบัติตามกฎกฎหมายที่ภาครัฐว่าไว้อะปลอดภัยพอสมควรและผมใช้คำว่าปลอดภัยมากๆเลยก็ได้อะมากๆเลยนะครับเพราะว่าระดับแรงสั่นสะเทือนที่ประเมินมาเป็นแผนที่ไม่ว่าจะเป็นของกรมทรัพยากรธรณีอะไรเงี้ยเป็นการประเมินในกรณีเลวร้ายสุดครับ
อืม
ครับฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะภัยพิบัติแผ่นดินไหวไม่ได้มีเอาไว้ให้หนีหรือว่าไม่ได้มีเอาไว้ให้กังวลแต่มีเอาไว้ให้เราสร้างบ้านแข็งแรงกว่าเขาอยู่กับเขาเลยเหมือนที่ญี่ปุ่นกำลังอยู่กับแผ่นดินไหวนี่ไง
อืม ใช่ๆ
อืม
ใช่ค่ะ
ฮะ
แต่ว่า โอ้โฮ แต่ข่าวลือที่ออกไปนี่ การท่องเที่ยวของญี่ปุ่นเขาก็ปั่นป่วนเหมือนกันนะอาจารย์
ครับ
ถึงขนาดแบบว่านักท่องเที่ยวเองก็
ก็ไม่กล้า
เออ ก็ไม่กล้าไปญี่ปุ่น อาจจะแบบว่า
ขนาดเราฟังข่าวเราก็ยังแบบว่าไม่กล้าก่อน
คือใช่จริงๆคือผมก็มองว่ามันก็จะเป็นดาบสองคมนั่นแหละนะครับแต่ว่าเราก็ห้ามทุกคนไม่ได้ที่จะตอบสนองต่อข่าวยังไงถ้าคนมีสติหน่อยก็จะตอบสนองว่าเอ้ยแล้วเราจะเตรียมพร้อมอะไรได้บ้างแล้วใช้ชีวิต
<laughs> เออ อืม
อืม
ปกติแต่ส่วนใหญ่เราก็จะต้องพอมีโอกาสความเป็นไปได้แล้วก็ทำธรรมดาที่เราจะหวั่นหวั่นอะไรเงี้ย
อืม
แต่แต่ว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็มันมีจริงๆอ่ะ
อื
<chuckles>
ม ๆ ค่ะ ๆ ๆ อา ก็ต้องรู้ให้เท่าทันนั่นแหละนะคะ เพราะ
ใช่
ใช่
ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องอยู่กับมัน แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าเหมือนพยากรณ์ล่วงหน้าได้ว่ามันจะมาวันนั้นวันนี้
ครับ
นะคะ
และโอกาสมันมีตลอดเนาะอาจารย์
อืม
ใช่ครับ
ครับ
เป็นเหมือนที่ในอดีตแล้วก็จะเป็นต่อในอนาคตเช่นเดียวกันครับ
ครับ
ใช่ ๆ แต่ว่าการรู้ข้อมูลที่ถูกต้องน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ไม่อย่างงั้นเนี่ยก็ลือกันไปเหมือนกันน่ะ ขนาดมีข่าวว่าไทยได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวจากญี่ปุ่น
ฮะ
ซึ่งจริง ๆ อันนี้ไม่จริงเลย คนละเรื่องกันเลยอาจารย์
อ๋อ
ใช่ไหมคะ?
ใช่ผมผมขออนุญาตถือว่าสื่อสารสั้นๆแล้วกันครับสำหรับประชาชนที่วิตกกังวลเรื่องนี้ไม่ว่าญี่ปุ่นจะเกิดอะไรขึ้นในทางพิบัติภัยไม่เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยเลยแม้แต่น้อยเดียวครับ
อา อื
อืมชัดเจนมากฮะ
ม ค่ะ
ฮะอาจารย์อีกหนึ่งคำถามนะคุณผู้ฟังถามมาอาจจะถามย้ำอ่าบางอย่างอาจารย์อาจจะตอบไปแล้วนะครับ
ครับ
แผ่นดินไหวในเกาะนิโคบาร์หรือว่าทางเกาะชวาเองเนี่ยสงบสมบูรณ์แล้วจะไม่เกิดขึ้นอีกใช่ไหมคนไทยต้องระวังอีกหรือเปล่าอาจารย์ครับ
อ่ายังเกิดอยู่ครับไม่ได้หยุดสนิทนะครับและในในมุมมองของผมอะจริงๆอันนี้เป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็กถึงปานกลางเนาะ
ฮะ
ค่ะ
อ่าถ้าเป็นพื้นที่อื่นผมก็จะบอกว่าอุ้ยไม่ต้องไปมองลกสมองลกตาเพราะมันไม่เป็นพิบัติภัยเรื่องแรงสั่นสะเทือนแล้วแต่บังเอิญถ้าเป็นพื้นที่ในละแวกเนี้ยอย่างที่ผมบอกมีตัวละครหลายตัวละครมารุมมาตุ้มอยู่ในอันดามันซีนะทะเลอันดามัน
ครับ
อืม
เหล่ๆมองเขานิดนึงคำว่าเหล่ๆไม่ได้บอกว่าให้ให้ตื่นตระหนกแต่ให้เฝ้าให้ติดตามข่าวจากภาครัฐ
อืม
องค์กรภาครัฐนิดนึงว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับเพราะแรงสั่นสะเทือนอ่ะไม่มีผลกับเราอยู่แล้วใช่แต่มันจะหนังมันจะไปออกอย่างอื่นหรือเปล่าอันเนี้ยถามว่ามันมีโอกาสไหมมันมีตัวละครแล้วมันก็น่าจะมีโอกาส
อืม
ครับ
ติดตามข่าวภาครัฐไว้ครับใช่
อ่า
ค่ะ
ครับสุดท้ายอาจารย์อยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับอาจารย์
เอ่อถ้าจะฝากคือผมไม่ได้พูดแบบว่าปรัชญาแต่จริงๆอ่ะอยากให้ข้อคิดว่าเวลาข่าวเนี่ยอยากให้ฟังทางวิทยาศาสตร์และก็ไม่ได้รับไม่ไม่ควรรับข่าวแล้วเอาไปตระหนกครับ
ครับ
อืม
ให้คิดว่าพอได้รับข่าวแล้วเนี่ยควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไรควรจะหันมามองในช่วงเวลานี้สั้นๆไหมนะครับแล้วก็สุดท้ายจริงๆแล้วภัยพิบัติไม่ได้มีให้หนีหรือว่าให้ตกใจหรือให้กลัว
อืม
ภัยพิบัติมีให้เราเตรียมพร้อมแค่เข้มแข็งกว่าเขาเราก็อยู่กับเขาได้แล้วครับ
ครับผม
ค่ะ อา วันนี้ขอบคุณอาจารย์สันติมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอา
ครับ
สวัสดีครับ
อา
ครับ